Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag.
ครับสวัสดี FC ครับวันนี้พบกับการรีวิว RXZ เครื่อง VR ครับ EP สุดท้าย มาแล้ว วันนี้ก็ทำก๊อกครับวันนี้ ก๊อกเป็นอะไรครับ
ซึม
ก๊อกซึมครับ มันหงอยนะมันเหงานะมันแอบซึม ต้องแก้ไขครับตอนนี้เพราะว่า มีช่องว่างให้น้ำมันเบนซินเล็ดออกมานะครับน้ำมันเบนซินบอกเลยว่า ต้องเอาให้ดี เป็นก๊อกแต่งนะครับตัวนี้ก็เป็นทองเหลืองนะ ต้องดูชุดยางโอลิง
เลยได้ไหม ทำไมบ่เออเอาชัวร์
อย่าบอกนะเตะพันเกี่ยวพันมาเด็ด วาบวาบวาบ
นี่เอาลิงก์น้ำผมตัวนี้
โอ้โหกาวครับ เป็นก้อนเลยครับ
เอาออกว่าแมนโอลินเดี๋ยวมันโอลินคนพันอะไรเมื่อวาน
เฮ้ย ครับ พันนี่เอาผ่าพันเกี่ยวพันเนี่ยนั่นน่ะเอาอยู่หรอวะไม่รู้อ่ะ
แมน ปลาอยู่เนาะ
<laughs> ไม่แน่ใจเนาะผ้าพันเกลียวพอดีอันนี้มันเป็นก๊อกทองเหลืองนะครับมันจะเป็นเกลียวนะครับ แล้วมันก็จะมีไอ้ตัวเนี้ยตัวกลึงนะครับใส่เข้ามา แต่บอกเลยนะครับน้ำมันเบนซินนี่โมเลกุลมันเล็กนะ
บ่แมนเบนซินเนี่ยอีเนี่ยอียี่เนี่ย
อียี่อ๋ออันนี้ใส่อียี่นะครับอี20
จัดกว่าเบนซินอีก
อ๋อตัวนี้ก็ยังพันก๊อกอยู่ สูตรก็บ้านๆนี่แหละตอนนะก๊อกน้ำนี่แหละนะครับพัน ใส่ผ้าพันเกลียวแล้วก็พันเสร็จก็ใส่เข้าไปในตัวไอตัวนี้แหละครับ ลื่นปื๊ดใช่ไหมครับ
ถอดสายเอาไล่ไม่ออกพอดีนะครับ ถอดสายน้ำมันออก
ไม่แน่ใจนะครับว่าอยู่หรือเปล่ามันลื่นปื๊ดไปเลย
โอ้ยแม่ถอดยากเลยครับ
หมุนรอบเดียวนี่เกลียวมันไปเลยเห็นไหมแมนเพราะว่าแมน
กาวท่าเลย
ใช่ใช่ใช่ไม่เข้าท่าเท่าไหร่ครับเทพันเกลียวไม่น่าจะผ่านนะครับ น่าจะใช้กับงานพวกเป็นน้ำหรือเป็นพวกของเหลวที่ไม่ใช่น้ำมัน อ่ะรอบนี้ก็ดูคือๆแล้วครับกาวบอลเนี่ยเหนียวเลย น่าจะอยู่ดี
มันก็คือเอารถ
เวลาใส่เข้าไปมันจะเปดออกหรือเปล่าเปดออกเยอะหรือเปล่าเรามาดูกัน แต่ก็จะได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้เป็นเหมือนโอลิงนะ เอ้ย คือว่ะ เออนั่นแหละเอาหลุดเอาหลุดไปมันแน่น
เอาขึ้นมาอีกรอบนึง
แล้วก็ปล่อยให้แห้ง
ต้องมีอีกตัวหนึ่งมาจับท่านนี่น้ำ ไปเจ๊อะไรเบอร์ยังวะ14เจ๊14
เนี่ยแน่นๆแล้ว
ล็อกแล้วก็ไขให้มันแน่นหมุนให้มันแน่น
ได้ปาดดีเลยนี่
ปาดยัง
ได้ปาดดีๆ เดี๋ยวลิ้นปาด ติดถัง มันเลยป่ะ เลยมันติด
ทีนี้หน้าสัมผัสตัวทองเหลืองมันเลยนะครับทีนี้
เป็นลิ้นออกปาด
ไหนบ่ปาดเดี๋ยวบ่
บ่ได้ฮะ
นี่ มันบ่เข้าไปดิ
มันบ่เข้าไป
อ๋อมันบ่เข้าไป
ลองลงมา เสียเบาๆจอยมีเส้นเดียว ไม่มีสำรอง เขาไม่แยกขาย
เรา จะทำให้หน้าสัมผัสมันเรียบนะครับ เอาทำงานด้วยเครื่องตัดเครื่องเจียร์ต้องระวังนะตอนนี้ทำให้หน้าสัมผัสมันเรียบเท่ากัน
เกียร์หรอ
เจียร์เสร็จทาก้าครับเราจะใส่ที่ถังแล้วครับตอนนี้
เอาไว้นอกไว้ใน
สำหรับก๊อกแนวแนว ก๊อกทองเหลือง
ไว้นอกตัว
น้ำมันลงเร็วๆ
ติดบ่มันเปิดได้บ่ล่ะ เอาไหม
เป็นก๊อกซ่อนครับ ตัววาล์วเปิดปิดก็อยู่ข้างในครับเด็ดดวง ใส่น็อตร้อยเข้าไป ทีนี้มาดูตรงเครื่องครับเปิดฝาครับวันนี้ไม่รู้ทำอะไรไป ก็ใส่ถังนะครับตัวนี้ก็ใส่ถังเดินสายน้ำมัน รถก็ทำเสร็จแล้วล่ะครับมาดูดีเทล
บอกกูอยากให้มันได้เลยนะไม่ต้องมีจังหวะโค้งนะแต่แบบว่าผ่านปากนี่เลยรถกูเลยอ่ะ
มาดูครับนี่ ลายถังครับ ลายดำครับ สติ๊กเกอร์แถบแดง
สายนี้มันตั้งไหนมึงเห็นตั้งเลยแต่
เนี่ย
ตั้งไหนมึง
ไฟหน้าครับโอ้โห สองจุดด้วย
ผมมึงถังกูหนังตั้ง
เนี่ยกูอยากให้มันเสียบเขาดีเลยปัญญาอ่อนเอามาเอากรรไกรมา เสียได้อีกต้น มึงจะเอาจักมึงเอาเท่าไหร่
สายมันเป็นสายสีเขียวนะครับเป็นสายใหญ่กว่าปกติเพราะว่าก๊อกมันใหญ่
เสียมันมีงอ ฉลาดไหมครับ
แต่มึงว่าเราสุดเสียงกับหมอได้ตาม
เมื่อกี้มันอ้อมพักโพด
อ๋อปัญหาคือไปขี่แล้วน้ำมันลงไม่ทันนะครับเพราะว่าสายมันงอมันหัก ครับ แต่ตรงรูทองเหลืองที่ขบูมันก็เล็กเกินไปครับต้องมีสายสีดำรองอีกตัวหนึ่ง
อันนี้สายชิ่งสายชิ่ง อันนี้ก็ถือว่า
ต้องแบบนี้ครับ ทีนี้ก็โอเคครับสายน้ำมันไม่หักไม่งอแล้วทีนี้เราจะมา test เติมน้ำมันกัน ทดสอบเติมน้ำมันนะครับเป็นน้ำมัน E20 ครับ ทดสอบว่าก๊อกที่เราทำไปเมื่อกี้จะรั่วจะซึมหรือเปล่า เราก็มาเปิดก๊อกข้างในนะครับไหลแล้วครับ
ตะแคงรถไปทางมึงก็ วางอูตะแคงอ่ะ บอกวางอูตะแคงอ่ะ
เอา เครื่องไม่ติดครับตะแคงครับ มีไหลนะครับ น้ำไหลครับไม
ไอ้เหี้ยตกใจนะ
่ใช่น้ำมันนะครับเป็นน้ำในระบบหม้อน้ำสีเขียวๆไหลไปน้ำมันลงก้นครับน้ำมันลงก้นครับ
ท่วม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 เคาะเคาะเคาะ
ดีละ น้ำมันลงก้นครับ ไม่รู้ว่า คาบูสกปรกเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไล่กันอีกทีเห็นไหมครับ ไหลโจกไหลโจกครับ เคาะเคาะเคาะครับ
จริงๆมันไม่ได้ซอสดิพอน้ำมันหมดแล้ว
มันกาแฟกัน
ไอ้งานข้าหมูมึงหนดนะวะ
ไหลไหลออกมาอีกนึง
อีกครับเปิดแล้ว
แล้วน้ำมันเบิดแล้วเติมอีก
บ่หมดดอก
อีเบิด
ไหลอยู่นะครับยังไหลอยู่ยังไหลอยู่
ไหลบ่
ไหลอยู่ยังไหลอยู่มันไม่ไหลแห้งหรอกมันออกปุดๆนิดๆ
ไหลมันเต็มกองเลย จอดตรงๆมันจอดเลย ขอให้มันเต็มกองพอแค่นั้นแหละ
ตอนนี้
ว่าถอดถัง
ฝาสูบก็ทากาวนะครับทากาวดำไปแล้ว แต่มันกดไม่ลงนะครับตอนนี้ มันใส่ยังไม่ได้นะครับ ก็กำลังช่วยกันอยู่ครับช่วยกันอยู่
ได้แล้ว
คือแล้วครับคือแล้ว เอ้ยเกือบถอดทางครับเมื่อกี้ ได้เรื่องนะ เอามาดูกันครับจะสตาร์ทแล้วครับ RXZ150 ครับ
ดูว่าห่างจากหมู่บ้านนี่ออกไปที่หมู่บ้าน
จบเพียงเท่านี้ครับ ชุดใหม่วิกเตอร์ครับที่ <laughs> ไปโชว์เฉยๆฮะ